มาดิหมุนสุดท้ายมันมีทีเด็ดรออยู่ตรงนี้แหละเองโคมแดงอุ้ยสาหร่ายเต็มเครื่องโอ้ โห โอ้ เฮ้ย คุณผู้ชมโอ้โห คอมโบนี้จบเลยโอ้โห ซุปเปอร์รู้เรื่องกับแตก
คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดสร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีควรมีจักรยานในการรับชมเด้อ
ก็โอเคนะครับก็กราบสวัสดีมิตรรักสหายแฟนคลับทุกท่านกันด้วยนะครับคลิปนี้ก็ กลับมาอยู่กับผมเช่นเคยนะฮะก็มากับเกมรักกี้เนโกะหรือว่าน้องแมวเหมียวของเรานั่นเองนะฮะก็เดี๋ยวคลิปนี้นะเราก็ มาจัดหนักจัดเต็มกันหน่อยแล้วกันนะฮะก็ห่างหายไปนานนะก็เดี๋ยวคลิปนี้ขออนุญาต ใช้สูตรแล้วกัน bet 2เปิดเทอร์โบนะฮะแล้วเราจะปรับ auto 10 รอบหมุนนะฮะแล้วก็ปล่อยให้มัน run ไปได้เลยนะจ๊ะ ก็เหมือนเดิมนะครับคลิปนี้แนะนำรับชมเพื่อความบันเทิงนะฮะดูเพื่อความสนุกสนานเท่านั้นเด้อก็ไม่แนะนำให้ใครเล่นตามนะจ๊ะ มาเดี๋ยวดูว่าวันนี้จะเป็นอย่างไรกับน้องแมวของเรานะอุ้ยมีคูณ6สวยงาม นอกติดเหรอโอ้โห โอเค10หมุนเรียบร้อยนะฮะเราก็สับขึ้นได้เลยใครอยากใส่เท่าไหร่ก็แล้วแต่ศรัทธาของเรานะแล้วเราก็จะมาเลือก auto เป็น 1,000 รอบหมุนนะฮะก็เน้นย้ำว่าปรับขึ้นแล้วนะฮะเลือก auto 1,000 รอบหมุนเท่านั้นนะ สำคัญด้วยนะเปิดโบทุกครั้งนะฮะอย่าปิดเทอร์โบนะ มา เดี๋ยวดูว่าวันนี้จะเป็นอย่างไร นอกเหรอ โอ้ช่วงนี้อุ้ย นอกไม่มาแต่ free game เข้าฉวยดิเพื่อนโอเคมาไวมีชัยไปกว่าครึ่งหนึ่งนะคุณผู้ชมนะฮะ มา ขอให้แบบว่าบึมบัมซัมเบ้แล้วกัน โอ้โห ทรงนี้ใช่เลยโอ้โห ถ้าน้องแมวลงช่องหนึ่งนะบอกเลยว่าเต็มเครื่องแต่มันไม่มาเนี่ยสิ โอ้โห ฟรีนี้น่าจะหลับนะคุณผู้ชม น่าจะหลับนะ โอ้โห ใช่เลย ใช่เลยกระเทยบอก ซูชิ หนึ่งอ่ะมีตัวเคกับพัด ซูชิหนึ่งพอได้ลุ้นโอ้โห มันไม่ลงก็ต้องบอกว่าพอได้แล้ว โอเค ยังไม่ใช่ free game ที่เราตามหานะรอบนี้โอ้โห ก็ไม่เท่าไหร่นะ เดี๋ยวขออนุญาต สับ bet ขึ้นหน่อยแล้วกันนะฮะก็ถ้าเราเปลี่ยน bet กลับมากดสูตรใหม่นะ bet 2 auto 10รอบหมุนใหม่นะ แล้วก็ค่อยสับขึ้นนะ มา โอ้โหเมื่อกี้นะ คูณก็ใช้ได้นะ แต่เหลี่ยมไปหน่อยนึงแมวเรา มา ขออนุญาตสับขึ้นสักหน่อยแล้วกันนะ โอเคแล้วก็ auto ไป อุ้ย อ่ะขอสักนี่แล้วกันนะเลขสวยดีแล้วก็จัดไป auto 1,000รอบหมุนเหมือนเดิมนะ เน้นย้ำว่ากด auto 1,000 รอบหมุนเด้อ อย่าลืมนะฮะคลิปนี้แนะนำรับชมเพื่อความบันเทิงนะคุณผู้ชมดูเพื่อความสนุกสนานเด้อ อุ้ยนอกเหรอ นอกเหรอ นอกทำงานเหรอจ๊ะมีตัว K แล้วก็มี Y ช่องที่3เฮ้ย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  มาไหมจ๊ะ มาอุ้ยมาไหมจ๊ะมาไหมจ๊ะโอเค ยาฮู เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเถอะน้องแมว ฟรีรอบเมื่อกี้ถือว่าวอร์มนะฟรีนี้ค่าเอาจริงแล้วนะ มาคูณ8สวย อุ้ยคูณ12น้ำนองเต็มตลิ่งว่ะเพื่อน มาเด มาดีคูณมาทุกรอบแบบนี้สวยงาม แต่ว่ามาแล้วขอได้ใช้งานด้วยนะ โอ้โห มาแล้วก็บอดได้ใช้งานเลย โอ้โห แอบเจ็บ step เดิมกดข้ามหนึ่งที ต้องอย่างนี้สวยงามสาหร่าย10 1 10มาบอโอ้โห สวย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  super mega หวานเจี๊ยบ มาเด้ มาเด้ มาเด้หมุนสุดท้ายมันมีทีเด็ดรออยู่ตรงนี้แหละเองโคมแดงอุ้ยสาหร่ายเต็มเครื่องโอ้โห โอ้โห เฮ้ย คุณผู้ชมโอ้โห combo นี้จบเลยโอ้โห ซุปเปอร์รู้เรื่องกับเบื้องแตกโอ้ย combo เดียวไม่เหลียวแลเลยคุณผู้ชมโอ้โห หวานเจี๊ยบคลิปนี้โอ้ ไม่อยู่แล้วจ้าใครจะอยู่ก็อยู่ไปข้าขอตัวไปก่อนนะใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยนะไปและยาฮู